ไอ้ชุดไหนชุดเนี้ย
เฮ้ย
ชุดนี้ไม่อุบาทเลย
ไอ้ซักไม่มีเสื้อใส่
ไม่มีเลย
ไม่มี ไม่ต้องมีเสื้อใส่โป๊นะ โป๊เราติดเหลืองนะเว้ย
มีอันดับหนึ่ง
อะอะไรนะ
เฮ้ยอันดับ สี่เป็นอาหรับ ซาอุด้วย
โซ่อ๋อ
อันดับห้าเลย โอ้โห
เสียงมึงสะท้อนสะท้อนหน่อย
กูปีมัมนั่นนี่ สี่คน สี่คน เดียวแล้วก็ รบ
จันมิ่งว่าอยากได้ยินเสียงหรอก
เฮ้ยตอนนี้เล่นดีๆนะอย่าแบบตาที่แล้วนะแมว เดี๋ยวตายเอาหลุดเรียบเลยเอา
ไอเชียงไง ไอเชียง
อ๋อ
ฮะหมอ
เป็นแบบนี้แบบ ผมไม่ค่อยชอบเลยผม
เอาเป็นสีแล้วกัน
อ้าวอะไรเพชรความไวมันของปีศาจเพชร ความไวมันของปีศาจ กูรู้มึงจะมาไหมเนี่ยเพชรกูรู้ ไอ้ซักเดี๋ยวพรุ่งนี้กูไปหาไอ้ซัก
อ่า
เดี๋ยวไปหามึงที่บ้านเลยซัก
มาเลยเลย
ยูมา
เฮ้ยโอ้พาลงถ้ำ
รู้ยัง
เอาลงไหน
เดี๋ยวลงไง ลงไง
นี่นี่ถ้ำถ้ำถ้ำ พาลงในรูถ้ำไปเลย
สามพัน อ๋อ ที่ อะไร ที่เราไป นั่นแหละ
ไอ้ซัก ซัก
ไป เออ
ไอ้ซัก
ครับ
มึงเคยเห็นพญานาคป่ะ
อยู่ไง
หน้ามองขวามือ
ขวามือ
อ่าเห็นไหมในทะเล
ในทะเล
เออในทะเลใหญ่ๆเห็นไหม นั่นน่ะโค้งๆ
อ๋อนั่นนั่น
เออนั่นแหละ อดีต
เป็นหินนั่น
อดีตมันเคยเป็นพญานาคมาก่อน แต่เนื่องจากมันโดนคำสาปของพระอินทร์มันเลยกลายเป็นหิน
พระอินทร์นี่ เกี่ยวอะไรกับพญา
พระอินทร์เหรอ
ไม่มีหิน
พระอินทร์
เรียงๆเลย
มันเหมือนอะไรนะ อ่า อะไรนะ
โหลมันเอาลงหินทำไมเนี่ย
นี่ไงทางเข้าถ้ำ
บนหินมีไง อ๋อนี่ถ้ำเหรอ
เออนี่ถ้
ำถ้ำเหรอ
เออนี่เนี่ยถ้ำเนี่ยพอเข้ามาเราเจอถ้ำเห็นไหม เห็นไหมแล้วก็มีเรืออยู่ ฟิตเดี๋ยวกูพาขี่เรือ ฟิตเดี๋ยวกูพาขี่เรือ เนี่ยเจอ เอ็ม สอง สี่ด้วยเหมือนกัน
ไปกันไปกัน เอาพลัด
อ๋อใคร
รุดไม่มีลูกศูนย์
อะอะไร
ไม่มีลูก
โชคดีว่าเจอเข้ามาเจอ เอ็ม สอง สี่เลยดี
ขับยาก
อยาก
ตุ่ม
เออมีคิดด้วย
ใครยิงอ่ะใครยิงอ่ะ
หลุมเนี่ย
เนี่ย
ใช่
ลงไงอ่ะ
ฮะกระโดดลงมาเลยไม่ตายหรอก ตุ่ม
ลงขนาด
ฮะ เฮ้ย เค บี ยู เรื่องนี้ดีกว่า
เอาแล้วขึ้นยังไง
ก็ก็ก็ว่าขึ้นมาไงครับ ยากตรงไหน
ทำไมขึ้นมาเนี่ย
ยาเต็มเลย โอ้กระเป๋า
ไม่ปืน
ไอ้อูเบอร์กี่เบอร์สี่ ทันรู้ไป
เดี๋ยว ก็มีอะไรมาก
โอ้ยยาก ไม่ทันแล้ว เดี๋ยวรถเครื่อง
หืมอะไร เออใครวะข้างหน้าใครเนี่ย
เฮ้ยขึ้นมาได้ไงวะ
ซักอีซักตัวนี้อีซัก อีซัก เราว่าใกล้แค่นี้กระโดดไปถึง
อะไรวะ
ดูนะดูนะ กูจะโดดโอ่งให้ดู
อ่า
ไม่ถึงอย่างเงี้ย ให้คุณสี่กัน
กระสุนกระสุนเนี่ยเอเค
เนี่ยคนเสียงบนไหม
เอ้ยโอ้ยกดผิด
กระสุนเอเคกระสุนเอเค
เฮ้ยแมวกูมีน้อยกูใช้ของ sniper มีห้าสิบกว่านัด อ่ะให้สักสิบนัดก็เลย
เอาอย่างดี
ให้ให้ให้สักสิบนัด อ่ะ
เดี๋ยวนี้มันมา
อ่ะให้ เก้านัดพอ
มา
โอ้ย ยอดเลยยอด
นั่นน่ะเออยิงเอาจากบอลเลย
แหม
แปด
ใช่
ของเพียบเลยเนี่ยกูให้พวกมึงหยิบก่อนเลยเออแล้วกูหยิบทีหลัง ไม่มีเหี้ยเลยนะ โอ้ย
มันเป็นต้องใช้
เฮ้ยมีคนยิงกู
เอ้ยอยู่ไหนวะ
เฮ้ยคนคนคน
มาจากตรงไหน
แอบสิแอบแอบข้างหลังข้าง
อยู่ไหนวะ
ข้างบนข้างบนบนเขา
หลังข้างหลัง
เฮ้ยชัดเด้งเออเฮ้ย
เหมือนจะเห็นนะใช่แล้วเห็น
ไปเรียนทักมา
หลังหินหลังหินโอ้ เออกูกดที่อะไรเนี่ย
อยู่นี่
ขึ้นมาเดี๋ยวเอ้ยเหี้ยเดี๋ยวอย่าทักมา
ใครใครทักใครทักฟาเรีย
ไปเรียนทักมา
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นเขาวิ่งขึ้นเขาไปไป
ที่ไหนวะ
เฮ้ย
หาไม่เห็นอ่ะ
โอ้
ไม่เห็น
อีกตัวนึงเจ็บอีกตัวนึงเจ็บอีกตัวนึงเจ็บเอออีกตัวนึงตรงนั้นเจ็บเจ็บขึ้นมาเลยขึ้นตาม
นั่นนั่นนั่น ไปอีซักอีซักอีซักมาอีซักอีซักอีซักมาเลย
ตามมาตามมา
เดี๋ยวนะ
กูอ้อมก่อน
ทำยา
อ้อมหลังหินด้วยกูอะอ้อมไกล
เหี้ยอะไรไม่รู้
ไม่มีใครตามกูมาไหม
เอาเลยเอาเลยยัดหลังหินเลย
หมดแล้ว
อยู่ข้างหลังอยู่หินข้างล่างอ่ะ มาเบิกนะ
โอ้ยยิงไม่โดนสักนัดเลย
อยู่ข้างบน
เจอแล้ววะ
เนี่ยทำไมผมมองไม่เห็น
เดี๋ยวเพื่อน เฮ้ยตรงกูข้างบนตัวนึง
เฮ้ยโอ้มันหายไปแล้วตัวนั้น
ตรงกูมีมีสองตัว หน้ากูหน้ากู
โอ้ฝั่งนู้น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 
นี่นี่
ฟิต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 ข้างหลังฟิตข้างหลัง
ข้างหลังอ่ะ
ตรงไหนวะ
เออ เออโดน
โอ้ ฟิตฟิตชุบฟิตชุบก่อนชุบก่อนฟิตชุบก่อน
จุดจุด
ชุบก่อนชุบก่อน
นี่นี่จะมาชุบนี่
ชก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 กูล็อกให้อยู่
อีซากอะอีซากอะ อีซากอะ อุ๊บเฮ้ยเดี๋ยว
เราจะดูก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูชุบอีซาก มึงไปช่วยอุ๊บยิง
เฮ้ยมันจะตายมันจะตาย
มึงมึงมึงช่วยอุ๊บยิง
มันจะตายมันเจ็บละ
เฮ้ยวงมาแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มีเอเลย
เฮ้ยเราวิ่งพร้อมกันนะเว้ยมึงคิดว่าไงวะ
กูเลยจะหมดแล้ว
ก็ไปไหน
แบบนี้มันดูแค่ยาก
อีซากวงมาแล้วอีซาก อีซากวงมาแล้วอีซาก
มียามียาเก็บยานะเดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดเด้งนะ
เฮ้ยใครก็ได้ทิ้งยาอีซาก
ไม่อยู่ตรงไหนวะ
โอ้ยเดี๋ยว help help
เดี๋ยวกูช่วยเองกูช่วย
เฮียกูลังกูกูกูลังจะซ้ำเลยระวังมันยิงได้อย่างนั้นอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยอีซากอีซากเก็บอย่างรัวเลยอีซาก
เนี่ยไปละ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงรอไว้นะเดี๋ยวกูอ้อมไปซ้ายมึงรออย่างเงี้ยอยู่อย่างนี้กันก่อน
ไม่ไม่อยู่ไหน เออมันไปแล้วว่ะ
ไม่รู้อ่ะเราวิ่งไป
ไปดิ
เดี๋ยวกูวิ่งมาก่อนนะมึง
ไปเลยไปเลย
มึงล็อกเลยเด้อ
เฮ้ยมันมามันมาโอ๊ยมันมา มันตายแล้วมันตายมันตายมันตาย
อ่อนไอ้เหี้ย
โอ้เป่าสามอ่ะโอ้แฟกัน
เก็บของเก็บของเก็บของปั๊มยาให้เรียบร้อย
โอ้โหโอ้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 
โอ้โห
โอ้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  เอ็มโฟโอ้เอ็มโฟโอ้
โอ้ไม่ได้ โอ้ย
โอ้ไปแล้วไปแล้ววิ่งแล้วโว้ย
ไป
ไอ้พวกมึงกินยาเม็ดอะเก็บยาใหญ่ไปเยอะๆเลย
เฮ้ยเฮ้ยใครใครเมื่อกี้ใครเก็บยาใหญ่ว่ากูขอหน่อย
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยใครเก็บยาใหญ่ไปเมื่อกี้ขอหน่อยใครมีเยอะมั้งขอหน่อยจะตายแล้วจะตายแล้วไม่ไหวแล้ว
อยู่อันเดียวจุด
ไม่มีเลย
ไม่ไม่ไหวจะตายแล้วจะตายไม่ไหวแล้ว
มี
ไหนมึงเนี่ยมีอ่ะ
ไม่ไม่มีไม่มีเอาขอขอหน่อย
ปั๊มปั๊มแล้วก็ปั๊มยาเม็ดอยู่เลย
ไม่ปั๊มยาเม็ดแล้วปั๊มยาเม็ดแล้ว
ปั๊มยาเม็ดสัก สักอัน
ยาน้ำกูเต็มหลอดเลยตอนนี้
เออ
โอเคไปไปไป
ตอนนี้ตอนนี้ต้องไป
วิ่งยาววิ่งยาวไปไป
ไปวงนี้วงช้าวงนี้วงช้าไปไปไปเลยไปเลย
ถ้าเจอรถก็ไปรถกันเลยเออไม่ต้องแค่นี้
รถเฮียจะคิดรถอะไรจะอยู่บนเขาไอ้สัตว์
ยาก
อ้าวอาจจะเจอ ปริศนาปริศนาเกมปริศนา
ไปเลย
เลยตะโก้ไปเลยไปเลยทุกคน
เออ ในขณะที่เรากำลังสู้กันอยู่มึงดูอีซักวิ่งไป
เดี๋ยวเมื่อกี้กูขึ้นไปจะซ้ำตอนนั้นเฮียมันยิงกูพอดีเลย คิดแม่มันเดี๋ยวมันขี้โกงไอ้สัตว์ยิงตอนกูเผลอ
โอ้ไอไอตอน
ไอ้เฮีย
โอ้ไอตอนนั้นมันมันวิ่งมากูอ่ะมันมันนึกว่าตีเราเหลือมึงคนเดียวแล้วเนี่ยแต่กู มันวิ่งมา
มันว่าวงวงจะ เร็ว
สวัสดีซัก
อ๋อรีบๆกันมาไง
เฮ้ยข้างหน้ามีคนนะ ไอ้ซักไม่ได้ต้องต้องรอ
เมีย
ต้องรอแล้วต้องรอแล้วเออมีคนมีเสียงคนยิงอยู่
ตรงไหน
ในเมืองในเมือง เมืองอะไรวะ โอ้ไปน่ะไปน่านไปน่านเออ
ไปหน้านะ
มีเสียงปืนมีเสียงปืน ขอส่องหน่อยสิ
แตกแล้วนี่ เออ
ขอส่องหน่อยสิ
เราต้องไปซ้ายว่ะ
ไปฮะเราไปบนเขาเนี่ย
เออไปก่อนก็ได้
อยู่บนเขาลอย
ต้องหารถอะ ถ้าเจอรถใช้รถวิ่งดีกว่า มันอันตรายนะถ้าเดินอะ
เออ เมืองนี้มีเหรอวะบ้านนี้ เฮ้ยเราเราเขาเราเออตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยวกูดูให้มีรถอ่ะ
มีรถอยู่
ตรงไหน มึงลองรถรถพังเหรอเลยทัก
รถพังวะ ไม่พังไม่พัง
ไม่ฟังไม่ฟัง
แปลมาแปลมาเฮ้ยกล่อง
รั่วพังวะ
airdrop เฮ้ยกล่อง airdrop อ่ะ
ฟัง
กล่อง airdrop
ไม่
เฮ้ยตรงนี้มีรถ
ไปโฮงโฮงโฮง
วงไม้
เฮ้ยตุ๊ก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 
ขึ้นไหนคนมาทุก
สามสาม เ
ไปก่อนเลยยศมึงขับมาแล้วพวกนี้ไปก่อนเลยเดี๋ยวกูวิ่งไปเรื่อยๆข้างหน้าเราจะมีรถอยู่
ฮ้ยกูเจอ airdrop อ่ะ กูเจอ airdrop แต่ไม่รู้มีคนเอาไหม
เนี่ยกูมาเก็บกูมาเก็บนะกูมาเก็บนะ
มีอะไรบ้างขอเกาะดิ
ถ้ามีกูก็จะกูก็จะตายถ้ามี
ขอเกาะ
ถ้าไม่มีก็ถ้ามีก็ไม่ กูก็ตาย
อยากได้เกาะเอาเฮียน้ำมันจะหมดเลยครับ
โอ้ย โอ้ย สวยสวย
เออกูบอกแล้วให้ป่ะ มีคนยิงยางป่ะ
เป็นยังไงดอก
นี่แกดอก
ไหนทักอ่ะ อีทัก
โอ้
อีทักไปไหน
ร่วงเลย
ไม่ดอก
เติมน้ำมันอยู่
มีกอซ่า มีกอซ่าแล้วก็พี่เขียว
โอ๊บ
เขียว
ไปไปก่อนเลยกูเดินไป
เดี๋ยวอีทักเดี๋ยวอีทักเดินมา
กูคุ้มกันอีกฮัก
ยังอยู่นู่น
เดี๋ยวไปรับอีทักก่อน
วิ่งวิ่งไปอยู่นะ
แรงมาเร็ว
ช้าจังอีทัก
ไปแล้วไปแล้ว
จุดไปที่กูมาร์กอะ
ยาก็ไม่มีแล้ว
ไปที่กูมาร์กอะ
สองร้อยพี่สองร้อยสองร้อย
เออเรานะ
คืนดิ
ได้ได้ละ
เฮียลูกลูกค้ากูใส่
กูนี่จะแตกกัน
ใส่ชุดพรางสองคนเลยลูกค้ากู
จะสีเขียว
มึงคิดไงกับตุ๊กตุ๊กวิ่งในป่าวะ
แต่ซ่า แต่ซ่าใช้กระสุนอะไรวะ เกม
อ๋อ ไอ้เฟซมึงคิดไงกับตุ๊กตุ๊กที่วิ่งในป่าวะ
ช้ามาก
<laughs>
เจริญเลย
ทางดีๆมีไม่ไป
หารถหารถอะต้องหารถใหม่อะ
ข้ามสะพานไปเลย
เอือ
เริ่มมีคนมานะ
น่าจะไม่เหลือ ฟิตเตรียมปืนไว้ดีนะ
มีเราจะสู้
เตรียมปืนไว้ดีนะ
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว เห็นอะไรไม่เห็นอะไร
วิ่งเข้าไปหา
คนอ่ะ
เฮ้ยมีมีคนจุดระวังตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยลงลง
อยู่ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
เห็นแล้ว
เฮ้ย
ซ้ายอยู่ซ้ายของมึงซ้ายมึงบ้านข้างหน้าเลย
เตรียมปืนเตรียมปืนไว้ดิ เตรียมปืนไว้เลยในบ้านนะ
ความยาว
ในบ้านนะโอ๊บ
เออบ้านข้างหน้าเนี่ย
เครื่องระเบิดไปแล้ว เฮ้ยมันยิงว่ะมันยิงว่ะ ตายแล้วใช่ปะ
เดี๋ยววะ
อ่า
เออเล่นมุมนี้ได้อยู่ อยู่ขอบขอบกำแพงไหมทุกคน
โอ้ยมีเอ้ยคนคนคนมีเสียงคน มีเสียงตีนมีเสียงตีน เฮ้ยอบอบหน้ากูเลยอบอบหน้ากูเลยอบ
อยู่ในบ้านเนาะ
เฮ้ยระเบิด เห็นคนแล้ว
สวย ฝั่งโน้นมีอยู่นะ
อีซักอีซักมึง
มีอะไรบ้าง
เอ้ยฟิตฟิตอย่านิ่งนะเก็บอย่านิ่งนะ เดี๋ยวตาย
ยากไหม
เออเอาเลย
ยังไม่เดินเลย
ฟิตฟิตมียาน้ำเยอะป่ะ ฮะ
ไม่มีมีอะไรเลย
เฮ้ยบอกให้เราต้องรีบข้ามฝั่งว่ะข้ามมาเลยข้ามมาเลย
เอาเอาป่ะยาน้ำนี่ยาน้ำยาน้ำ เอายาน้ำ
วัน
วันหก
เอาละได้
เอาเอาเอาฟิตเอา
ไป
ทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
ไปตอนแล้วไปตอน
อ่ะ กูอุตส่าห์จะให้มึงแบบเป็นผู้ที่แข็งแกร่ง
มี
อีซ่ามึงจะนอนอีกนานแค่ไหน
วันน้ำเดียว
เดี๋ยว
มา มา
ไปทำไมจ๊ะ
ต่อมาลูก โอ้หมวกสามที่แตกเลย
นี่ มันเยอะว่ะ นี่มัน ฟัง
กระเป๋า
ดู
กระเป๋าเต็มกระเป๋าเต็มเลยกระเป๋าเต็มกระเป๋าสามเต็มเลย
ระวังนะเว้ยทุกคน
เฮ้ยกู
แต่ไม่มีเอเลยว่ะ
กูเก็บ sniper มากูยังไม่ได้ใช้เลย
คลานลูกเดียว
ให้กูว่าบนเขาอะบนเขาอะ บนเขาอะน่ากลัว ฮะฮะ
ตรงไหน
กูว่าบนเขา
เปล่าอะวางเฉย
บนเขาอะน่ากลัว มีความ
มาเฉยๆไม่มีอะไร
น่ากลัวสูง
ไม่มีกระสุนสั้นโอ้
เออใครยิงเฮ้ย
โอ้บอกเลยขึ้นเอง
เฮ้ยใครยิงวะ
ตายตายตาย
อ๋อ อ๋อนึกนึกว่า
บนเขาอะไรบนเขาบนเขาบนเขา
เอาบนเขายิงวะ
เออ
บอกแล้วนะกลัวบนเขา
เจอเอ ดับเบิลยู ลั่นเจอ เอ ดับเบิลยู ลั่นเข้าหน้าไป
โอ้ยไม่เจอดู
เหลือกี่คนแล้ววะ เอ้ยได้อยู่เหลืออีกหกคน เราสู้ได้เราสู้ได้
เหลือสองคน
เหลือหกคนเท่านั้น
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
<laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เราอยู่ในโกดังมาก่อนอยู่ได้วะอยู่ได้อยู่ได้
นี่เนี่ย
เดี๋ยวอยู่ข้างนอกเอง
อยู่ข้างนอก
มันน่าจะไม่เห็นนะมั้ง
น่าจะมี
ก็คูณสองด้วย
ตรงเขายิงเนี่ยนะแอบตามเสาไว้เนี่ย
เอาคูณสองมีได้หรอ
ยืนอยู่ข้างประตูเลยเนี่ยเฮ้ย ฟิตเนี่ยยืนอยู่ตรงกูเนี่ย
อีซ่าระวังนะ
ตรงเนี้ย
ระวังไว้
อีซ่า
แอบไว้ก่อน
อีซ่าระวังนิ่งนะระวัง
ถ้าวงขึ้นบนเขาเราต้องเล่นซ้ายป่ะวิ่งขึ้นซ้ายเนี่ย
อีซ่ามึงระวังอยู่ๆก็นิ่งไปนะระวังนะ
น่าจะเนียน
น่าจะเนียนน่าจะใช้คำว่าน่าจะ
ใช่น่าจะ
ใช่
มันคนยากที่ไหนเลยเกมนี้
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไร
อะไรเปล่า
เดี๋ยวเฮ้ยมือชามือชา
ฟิตนี่ถ้าถ้ามีคนมาเห็นคือเราตายคู่นะฟิตนะ
แน่นอน ไปเลยเลยเดินดู
เอาเห็นเลยเลยเลยอุ๊บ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 
ยุง
หมู่บ้านหน้าหมู่บ้านหน้า
หนึ่ง
เข้าบ้านเข้าบ้าน
ยัดเค
ในบ้านใช่ในบ้านใช่
น็อก น็อกแล้วน็อกแล้ว
นอกแล้วใช่
ใช่ไหม
ไปซ้ำไปซ้ำไปซ้ำ
อ่า
ไปไปไป
ระเบิดร้อยเปอร์เซ็นต์
ฟิตอยู่นะ
ไม่เข้า
เดี๋ยวกูปาให้เดี๋ยวกูปาให้
โอ้ยไปยิง
ไม่ไหวแล้วอย่าวิ่งกูคุยกันแล้วอย่าปานะ
ไประวังนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจุดอย่าเพิ่ง
เลี้ยวหัวกลับแทบไม่ทัน พวกกูเสียวมันแอบแถวริมริมริมชายฝั่ง
บนเขามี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 
ให้กูกูเสียวมันแอบแถวนี้เหมือนกัน เฮ้ย บนเขา
บนเขาตัวสไน
อยู่ไหนมึงเห็นอ่ะ
มาเห็นดิ
ยังอยู่ในวงไม่เห็นต้นไม้บัง เห็นกูเนี่ยอยู่ในวงใครจะมาก็มาได้
ใครมาร์กเลย ตรง
มิสเตอร์อาร์เมอร์ไง
ตรงนั้นเลยนะ
อืมตรงนั้น ตรงนั้นมีหญ้า
มันต้องวิ่งลงมา
มีหญ้าอ๋อ ตรงนั้นมีหญ้าอ๋อ โอ้ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อุ้ย
จุดถอยมาฟิตฟิตถอยมา
โอ้ยเหี้ย
อยู่ไหนวะ
หมดตี้
แต่เงินเลย
หมดตี้
อยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยหัวมัน
ไอ้ทัก
มันอยู่ไหน
มันหมอบอยู่
มันมาแล้วข้างหน้าข้างหน้า
กูว่าแล้วจะเบา มันหมอบอยู่อ่ะ
ดอยพวกขาแอบดอยเราเจอพวกขาแอบเราเจอพวกขาแอบว่ะ
อะไรนะ
ไอ้ทักยิงไอ้ทักสวยไอ้ทัก ไอ้ทักยังเนียนอยู่ไอ้ทักยังคงเนียนอยู่ ไอ้ทักยังคงเนียนอยู่ซ้ายทักซ้ายซ้าย
ข้างหลังข้างหลังมาข้างหลังมาข้างหลังมาอยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่ง
หลังหลังไอ้ทักหลัง อยู่นิ่งอยู่นิ่งเลย
อยู่นิ่ง
อยู่นิ่งอย่าขยับ
แม่งอยู่ข้างหลังมึง เฮ้ยเหี้ย
นั่ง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 ยิงนั่งยิงนั่งยิงนั่งยิง
ยิง
อยู่นั่นเลย
อะไรโอ้
เฮ้ยยกขึ้น โอ้ย
เด้อ อะไรวะ
ที่สอง
ที่สามที่สาม
เออ
เด้อ
เฮ้ย
มันยิงจากข้างหลังปะ
เดี๋ยวเราเจอหนอนนี่เราเจอหนอน
อ๋อนอนว่าแล้วมันหมอบ
นอน
มันคลานมายิงเรา
โอ้ ตอนไม่ไม่เห็น นี่เหี้ย